เดินกระดิ่งใต้โก่งแล้วเราตามงานว่าพี่ดูเล็กเลยดูเล็กกาการเธอรู้จักไหมอะไรเธอครูมาเดินแก่เธอเลยนะแล้วมาเวทนาในจอดรถไปนอกดูรถเธออีลงเปลือเธอน้ำเพแล้วไม่รู้เรื่องหลังไหนที่เธอเดินกระดิ่งใต้โก่งแล้วเราท่านคนนั่งอยู่พระดูเราไปตามดีสวัสดีค่ะ ท่านทำอะไรอยู่
ตกแบดครับผม
ท่านตูแหล่งกลางกันหนู
แหลงได้
ฮัลโหล
ใช่แหลงชัดอยู่นะ
ตัวรู้เองบ้านดูเล็กกาการเลย
รู้แหง
ฮัลโหล
หลังสีน่ะที่มีต้นไม้ที่มีรถสีแดงอ่ะ
ที่มีต้นไม้มีรถสีแดง
จ้า
เหมือนต้นไม้รอบเรือนอยู่เธอเรือนไหนกันแน่นี่เธอ ต้นไม้เป้บอกเรายังต้นไม้
เลยคอกวัวไปหน่อย
อ๋อตรงที่คอกวัวเหรอ
จ้า
ได้ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
นี่เธอได้กี่ตัวแล้วนี่
ยังไม่ได้สักตัวเลย
อันเหรอ
ครับ
นี่ อันเธอโยงามนี่นะ เกิดแล้วโยงามจริงนะเธอ
ห้ามจริงๆนะ
ได้เปิดเบสเลยที่ ฮ่าทำไมอยู่หน้าแกไกลดูเล็กเลยอ่ะฟันฟือกันนี่เป็นฟันฟือกัน
เป็นพี่สาวหนูเล็ก
อ๋อเหรอ
ค่ะ
โตมาตกเต้แล้วเธอพบแล้วเดี๋ยวที่พี่จ้าพี่ดูเล็กกะค่ะชื่อเปลือกครับพี่
พี่จูนค่ะ
ชื่อจูนเหรอ
ค่ะ
อ๋อเหรอขอให้ตรงเบ็ดได้มากๆนะ
ครับผม
เมื่อเกียดเม็ดแล้ว เมื่อเกียดเม็ดแล้วอันโตปลาเงาไปแล้วเดี๋ยวเดินไปพระดูกับพี่ดูเล็กก่อนนะขอบคุณมากค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีครับ
บ้านหลังจีเล็กเดียวใจจีอะไรแล้วตัวเธอใหม่ได้ไหมบ้านสี หลังกาสีกว่าหลังนี้แต่กูว่าหน้าบันอันนี้บ้านพี่ดูเล็กไหม หลังนี้ไหมบ้านพี่ดูเล็ก กินอย่างเดียวไม่แหลกเลยแขกมาเดินแหลกกันบ้างไหนพี่ดูเล็กอยู่ไหนเนี่ยบ้านพี่ดูเล็กใช่ไหมดิ
เฮ้
ฮะ
ครู
สวัสดีค่ะ
ครูแล้วไปยืนแหลงกับวัวอยู่
แล้วหากัน แล้วเดี๋ยวจะไปตามประดุมบอกว่าบ้านพี่ดูเล็กหลังกาสีดับเบิลว่า
หลังคาสีน้ำเงินพลือหรอกเขาบอกว่าสีน้ำเงินอยู่ข้างหน้าบ้านนะ
อ๋อเนาะ กันแล้วบ้านเธอไม่ใช่หลังนี้เหรอ
ไม่ใช่หลังนี้นี่บ้านวัว
อ๋อ บ้านวัวกันแล้ว
นี่
ฮะ
วัวทำได้เกิดกันละตัวนึง
ฮัลโหล
ครูทำกล้วยทีดิ
ทำคลอดวัว
ไม่ยากก็บอกแค่เอามือล้วงไปในวัว
ใช่เลือกมือนี่เธอขนาดคิดแล้วไหนหลังดูว่าบ้านเธอ
อยากรู้
อันเธอพร่ำทำอะไร
ให้นั่งเรือ
แล้วเธอกลับเป็นไหม
นี่บรรยากาศดีมากเลยนะ
ฮะแล้วเธอ
ใช่บรรยากาศแบบว่าร้อยล้านพัน
อะไรก็บรรยากาศ
บรรยากาศ
ก็อยากแก่พี่ แก่พี่ตาย
ครูนี่ดีใจยังได้เจอครู
ฮัลโหลเธอแหล่งกรุงเทพกันดูนะ
อะไรนะ
เธอแหล่งมาจากกรุงเทพกันดูนะ
คือปกติแหลงใต้ไม่ได้
ฮัลโหล
ใช่ครูแหลงใต้ไม่ได้เลยครูคือคนก็ถามว่าเราเฮ้ยทำไมแหลงใต้ไม่ได้ดัดจริตก็ไม่ใช่คนใต้ไง
ฮัลโหลเธอคนที่ไหนดิ
จริงๆก็เป็นคนเชียงใหม่
เชียงใหม่นุ่ม
ใช่เชียงใหม่พ่อคนเชียงราย
พ่อเชียงราย
แม่เชียงใหม่แล้วมาเจอกัน
ที่ไหน
ที่เชียงของอะไร
กินไม่งอกอย่าแก่พี่ ไปเรื่อยๆก็ตัดตุ้มมาไม่เป็นไร
พ่อกับแม่คือเขาได้กันที่เชียงราย
ได้ที่เชียงราย
ใช่แล้วพูดภาษาแบบเหนือจัดเลย
ฮัลโหล
นี่ตอนนี้ก็อยู่คือเหมือนแบบมารักกันสุดท้ายมาอยู่ที่สงขลา
โอ
มาทำงาน
้ มาทำงานใช่ไหม
ใช่พ่อทำงานเกี่ยวกับการบิน
พอทำงานการบินเป็นนักขับเครื่องบินอะไรแบบนี้เหรอ
ขายตั๊กแตนทอด
ตายตะกัดอะไรวะ ทำตาเคลิ้มเลยแล้วใจ
ขายตั๊กแตนทอดขายดีในตลาดนะ
ฮัลโหล
ใช่ขายดีส่วนแม่นี่ทำงานเกี่ยวกับตัวเลข
ทำหุ้นทำอะไรแบบนี้เหรอ
อ๋อจุดเต้นดัมมี่ให้พ่อ
อ๋อพ่อทวบสองตำแหน่งเลยเหรอ มีสองตำแหน่งด้วย
ใช่
ทั้งเป็นนักบินทั้ง
เป็นลายมือกัน
เอ๊ะตั้งด่านแล้วที่ทำไมเราไม่รู้จักกันมาก่อนล่ะ
ฮั่นเลยนี่ถ้าหากว่าเขาไม่ไปเล่นหนังลุงที่บ้านญาตินั้นไม่เจอนี่ไม่พบ
เดินอยู่แก้กันเตรียมหนีกี่โลตี
คือเดินมาก็ถึง
นั่นน่ะเธอเดิ
แต่ไม่เดินมา
นมาเลยแล้วเดี๋ยวใจเหมือนรถก็ไม่ได้เหมือนเดินเติมเหมือนเตือกไป
เตือกอะไรอ่ะ
เตือกเอาเตือกไม่รู้จักเตือกเลย
แปลว่าอะไรเตือก
เตือกมันคือหลุดไง
หลุดคืออะไรอ่ะ
ไอ้หลุดไอ้ที่มันติดนั้น
อ๋อหลุด
ไม่ใช่หลุด
ไอ้เลย
หลุดนั้นแต่ที่มันติดนั้นแล้วมันหลุดหรือว่าติดอะ
ก็นั่นเลย
ตกลงมันหลุดหรือติด
ไม่รู้ว่ามันคือหลุด
ไม่รู้ค่อยแหล่งกันแล้วนะ